สบายดี มื้อนี้มาพบกับสิดบ่าวผู้ไทคือเก่า มื้อนี้บุญออกพรรษา บุญออกพรรษามื้อลอยกระทงเนาะ อยู่สะหวันนะเขตท่าด่าน เป็นบุญใหญ่ประจำแขวงสะหวันนะเขตเนาะ มื้อนี้มาเสพอยู่ อ่า เทพพรไช เมื่อคืนนี้เราเสพอยู่เซาแป้งเนาะ อยู่ใต้พู้น แล้วก็ลบมาคืนอีกนี่ อันนี้ทีมงานก็กำลังมาฮอดเนาะ เวลาประมาณห้าโมง ห้าโมงแลงๆ มันสิเป็นเดินเนาะ ตะกี้เป็นป่าหกมันนี่ทางเบิดแล้ว นี่กำลังมาฮอดเดี๋ยวขึ้นไปวางเครื่องวางของก่อนนี่ก็ถือเอฟเฟกต์กีตาร์มา เวทีเพิ่นออกแบบใหม่เลยเนาะนี่ แบบต่างจากวงอื่นเลย เมื่อคืนนี้มีทีมงานหนึ่งอีโนเซฟนะ เป็นทีมงานของเทพพรไชเอง นี่เพิ่นสิออกมาแบบนี้สไตล์แบบคอนเสิร์ตเนาะ เวทีแบบใหม่ แบบคักเลยนะ สบายดี
สี่มาหอดเลยเนาะ
สบายดี
สวัสดีครับ
มาเพิ่งข้ามมาเหรอครับ
ครับกำลังพ่วงมา
มือแรงเสพไหม
เมื่อแรงสีสีคือเก่าครับ
คือเก่าเนาะ เมื่อเมื่อคืนเสพอยู่ไสเนาะ
เมื่อคืนเสพสดอยู่ อิหยังเกาะ
ฮะ
เสพสดอยู่อิหยังเกาะ
เสพสดบ่
เสพสดอยู่ไสเนาะ
เล่นสดเล่นสด
อยู่บ้านโนนอุดม
เมื่อคืนนี่
นอนอุดม
บ้านนอนอุดม
เป็นนักดน นักเสพธรรมดานี่แหละ
นักเสพธรรมดาบ่ ฮะ แต่วันนี้ไม่ได้สูบยาสูบเหรอ
ไม่ได้ไม่ได้
<laughs> จักหน่อยเราก็ทำการเช็กซาวด์แล้วเนาะ แต่ว่ายังท่าทีมงานเพิ่นยังมาบ่ครบนะตอนนี้ เออ นักร้องเรา มือเบสมือกลองก็มาครบ ยังแต่มือคีย์บอร์ดเนาะกับนักร้องหญิง เพิ่นยังเดินทางมา ตะเว็นก็ใกล้สิตกดินแล้วล่ะ
พวกนักมันบอกคน มาเคยคุ้มนะวันนี้ เอ๊ะ ขึ้นมาทั้งคุยกันได้ ไปงานนายวิทยกลางกันนี่เด้อเราบอนะ สี่แพทย์นึงก็บ่ได้ลาย สี่แพทย์มาตำ มา
โบเขาไม่ได้บอกเจ้าไหน
มาแบบไทยเลยเนาะ มาแบบแบบ
เออบ่สบายก็ไม่ได้จะเตรียมโต๊ะไม่ได้ระบังยังค่อย
สะพายเลยนะ
เออเนี่ยนี่มือกีตาร์เขาอ่ะนี่
ไม่กีตาร์เป็น
ไปไหน
เออ
อยู่ดีสบาย
นี่เนาะหลายคนก็ มาลิ้นนำเนาะทางนัก ฮ้องนักดนตรีวงอื่นเขาก็มาเยี่ยมยามถามข่าวกันเนาะ อันนั้นก็ พ่อบ้านดองเพิ่นมาถ่ายคลิปนะเพิ่นมาถาม ถามรายละเอียดทุกอย่างเลยนะเพิ่นสายคอนเทนต์ โต๊ะตั้งนี่ก็ประมาณ ประมาณอยู่ห้าร้อยชุดเนาะ ปีกายปีกายก็น่าจะประมาณแปดร้อยนะหลายกว่านี้ แต่อันนี้ก็หลายอยู่หากางยังบ่หมดเนาะนี่ เพิ่นยังปะระเนระนาดอยู่พี้คันว่าไผบ่พอก็ เสนอให้คอนวอยจับไปให้ คาดว่าน่าจะล้นนะมื้อนี้ เป็นมื้อวันที่สิบเจ็ดเป็นมื้อ ลอยกระทงเลย มื้อนี้คาดว่าน่าสิเต็มนะมันเพราะว่าเป็น มื้อลอยกระทงเลยวันที่เป็นวันที่สิบเจ็ด เป็นมื้อที่คนหลายที่สุดแล้วล่ะมื้อนี้นะ ถ้าเบิ่งกันเนาะมื้อแลง
ความเที่ยวดิความเที่ยวดิ
อ่าแจ็คกี้ที่ฮักก็มาวันนี้ว้าว ก็เกือบ ใหม่เลยเนาะ
ตอนนี้สุข้อยสิ ขึ้นมา check sound ก่อนในทีมสุข้อยเนาะและหลังจากที่ check sound แล้วแล้วสิปะให้ ทีมงาน อีกทีมงานหนึ่งเพิ่นขึ้น ขึ้นก่อนเนาะหลังจากเพิ่นขึ้นแล้วแล้วทีมงานสุเราสิขึ้นตามหลังเป็นช่วงสุดท้ายนะ
ตอนนี้ทีมงานเราลิ้น check sound ที่เรียบร้อยเนาะบัดนี้ก็มีแต่ทีมงานอีกทีมงานหนึ่งเนาะเป็นทีมงานของเสี่ยแดงเองเนาะมีซองซองทีมนะ เดี๋ยวซองซองมาเจอกันใหม่เนาะตอนนี้เปลี่ยนเปลี่ยนทีมหนึ่งลิ้นอีกเดี๋ยวจะถ่ายให้เบิ่งเนาะฮะ
เพลงสากอ้อยซอยนี้
เอียงสากอ้อย
เพลง
เบิ้ลคีย์บอร์ดบ่ได้เปลี่ยนแล้วบ่ใช้
เอาเขาห้ามเอามาได้นำอันนี้
เปลี่ยนแล้วบ่สิเปลี่ยนแล้วบ่โอเคเปลี่ยนแล้ว
โอ้ยนี่แล้วคือกันนี่แล้ว
เอากูส่งไปดิ
อันนี้มือเบสบ้านบ้านเดียวกันเนาะมาแต่บ้านเดียวกันเลยนี่ส่วนเพิ่นมาลิ้นนำอ่าสาวนะหัว
เปลี่ยนมากเลย
โอ้ผู้สาว
จับจับต่อต่อ
เนี่ย
เดินเข้าไปในศาลา เดินเข้ามาด้วยน้ำตากราบพระสามคราแล้วก็พูดว่า หลวงพ่อครับ อยากวอนให้เธอกลับมา ให้เป็นเหมือนดังสัญญา ที่เธอเคยพูดว่าเราจะไม่ร้างรา แต่แล้วก็มาทิ้งกัน
กำหนดไว้ให้มันให้อยู่ผู้เดียว และผู้ใดใจสารนอคนเลี้ยว ให้เจ้าปล่อยเด้อเข้าไป อดสะเด้อใจเด้อ ยาวไป ฟอดเด้อผู้สาวฟอดเด้อ ลืมเขาเสียเถิดใจเออ ลืมเขาเสียเถิดใจเอออย่าเลยหักเขาอีกต่อไปเขานั้นบ่หักเขาเขายังเอาลงได้ ตัดใจให้ลืมเขาสิ้นเสียที ลืมเขาไปเสียจากใจ หัวหาควันยืนทุกวันคืนหัวใจโศกรม ถึงสาวทาตุพนม คิดถึงตาคมเหนือจากคำนา ก่อนเคยผูกพัน พบกันครั้งหนึ่งผ่านมา เข้าไป ในงานบูชา นมัสการพระธาตุพนม อันหนึ่งวิวายหัวใจคะนึงบ่เศร้า คิดถึงใบหน้า น้องเยา คิดถึงภาพเก่า
ว่าให้ไหมตั้งเป็นแต่เมาครับบอก ว่าเอาบ่เว้าแต่กี้บ่เสียใจบ่สิปีแม่บ่กระตา มาลองให้เจ็บเส้นเจ็บเอ็นห้องจนพ่อเพิ่นเขียนมายอดเจ้าผู้เดียว เว้าเกี่ยวกับยังตะกี้ฮู้ว่าเป็นจักซี่เจ้าบ่ดีนะเพิ่น เห็นหน้านอนเศร้าเปิ้นเปิ้นแต่ใจของเพิ่นระดับปากอีกา จึงได้ปวดอุราบ่ไปพาระบาบ่ดอกอาตันดี อายุอายุโยยาจะปวดแล้วนะก็ขอลาทันที อายุอายุอายุเจ็บเพลงนี้ละพ่อที่ลาจือเจ็บเพลงนี้ละพ่อที่ลาจือย้อนผู้สาวที่เดินอามาหอมก็เจ็บเห็นต้องวิ่งอาตามเขามาสาอัพอายุโยยาแม่บ่น้องเพียงนี้ว่าแม่บ่
อยากกอดไอสักสองนาทีอยากกอดแค่นี้ปลายที่เจ้าของไหนมาให้กอดหน่อยนะพอหนุ่มนาทองกอดได้อายมาก่อนก็มากอดน้องสักสองนาที กอดโดดโดดน้องยังคงแน่นะเพราะน้องนั้นเป็นคนมาทีหลังของพี่ ถึงมีไปแล้วน้องก็ยังรักให้ความพอดีได้กอดทั้งสองนาทีได้กอดแค่นี้ดีใจเราเอง แบ่งเวลามาหาน้องบ้างบ่ต้องมาทำ เอาไปกันต่อไปกันต่อ น้องเป็นสาวห้องแกยังบ่เคยมีแฟนบ้านอยู่แดนอีสาน น้องเป็นสาววัยอ่อนได้แต่นอนฟังแหงยามแมลงวันวานจะมีชาย จะเจ็บเจ็บเจ็บยังรักหัวใจเธอ ที่ช่วยสร้างช่วยสร้าง หัวใจคนละเสมอ เอาพระคุณทำเอง
Thank.
ອ້າວ ຈັ່ງໃດກໍຂໍຝາກໄວ້ສ່ຳນີ້ກ່ອນເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ສຳລັບຄລິບນີ້ກະ ມື້ນີ້ກະດັ່ງທີ່ຄาดไว้เนาะ คนมาจนว่าล้นเลยแหละ ผู้แซ่ผู้สาวก็มีแต่ผู้งามๆเข้ามา มีแต่คนมักม่วนเนาะ จั่งใดก็ฝากติดตามช่องสิดบ่าวผู้ไทแหน่เด้อ เดี๋ยวคลิปหน้าสิถ่ายบรรยากาศแบบนี้มาให้เบิ่งอีกเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ว่าไว้ส่ำนี้ละ บ๊ายบาย